เอาผูกคอไว้ละก่อน
ให้ก็ดีเด้อ ใหญ่แข็ง
รวยกว่าเก่า รวยไปเรื่อย
ๆ มีความคิดปัญญาเนาะ เอาแล้วก็มาให้ไว้ มีความสุขความเจริญ คิดอะไรก็ให้ได้สมความคิดความปรารถนาเด้อล่ะ สุขภาพแข็งแรงเด้อ
พ่อผูกให้
เอามาตัดอีก
ดูมันเบิ่งแน่ กินบ่ต้องเดียวนะ
เออ
แม่ จับแม่ละ ยกมา
อยู่ดีมีแฮงเด้อ ไม่ได้ให้สมความคิดความปรารถนา เจริญสุขภาพแข็งแรง
เอาดีมือมาวาง มาที่
ยังอีแดงได้บ่ทันได้ผูก เบิดแล้วบ่ขายแล้ว พุดแน่
เอาให้กว่านี้ ให้กว่านี้ ดีกว่าเก่า ดีกว่าเก่า เอา ขายที่นี่เป็นขายพญาพรหมพระบรม
จับเอาแม่ กูก็ได้
ขวานก่อนลงมา มีคาถาพระอุปคุตอยู่นำ มีคาถายอดพระธรรมครบถ้วน พญาอินทร์ล้วนส่งด่วนมาหา ส่งลงมาว่าให้ลูกว่าให้ผูกเอาขวัญว่าสมควรผูกไว้ ให้เป็นใหญ่เด้อในโลกา ขวัญเจ้ามาผูกแขนขอผูกเอาน้องขึ้นเฮือน ให้เจ้าใสปานเดือนบ่มีเมฆ ให้เป็นเอกในเมืองคนเด้อ ให้ได้เป็นหัวหน้างานเด้อ ให้เป็นเอกในเมืองคน อย่ายากจนอึดอยาก ยามจะปากมีคนถาม ผิวพรรณงามผุดผ่อง สีใสส่องดังทองทา ยามไปมาอย่าอื่นอาจด้วยระยะดังพญาช้าง กับทั้งบริวารให้พ่อหมื่น ให้ล้นลื่นคนทั้งหลาย มีหญิงชายเป็นคนฝา มีช้างม้าโต มีช้างม้าโตงาม มีผู้หามเห็นแห ให้เจ้าดีกว่าพ่อกว่าแม่ทั้งหลาย มีของขายเต็มบ้าน มีอยู่ฮ้านเนืองนอง มีนาหนองและนาห้วย มีผู้ช่วยการงาน อายุนานปานพระอุมาและนางวิสาขา เลิศแสนประเสริฐดังนางผุสดี ให้เจ้ามีคติดังพระเตมีไว้ ให้เจ้าใหญ่ดังพระอิศรอยู่เขาไกรลาส งามองอาจดังพระนารายณ์ บ่มีไผมาท้อ คือน้อยๆ ธิดา มีปัญญาดังสีปาก ให้ฉลาดดังสีถนนชัย นึกคิดสิ่งใดขอให้ได้สมดังความนึกความคิดความปรารถนา ให้มีอายุวรรณะสุขะพละ มั่นยืน มั่นยืน ร่ำรวย ร่ำรวยเด้อ เอา สาธุ
เอามาให้แม่นั่น
เอามา เอามา ขาย
ไม่ละ โตผูกให้แม่นั่น
ขายเบิดแล้วบ่
บัดสิเบิด เอามา ผูกให้แดงก่อน มันบ่ได้อยู่นำแม่มันนี่ เอ้ย หล่าเอ้ย ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ เรียนหนังสือเก่งๆ เด้อหล่าเด้อ
ร่ำให้รวย ให้ฮักให้แพงกัน
เงินเด้อ สุขภาพแข็งแรง
โอ้ย
ยืน
ร่ำรวย ร่ำรวยยิ่งๆ ขึ้นไป ใส่ขันติความอดทนให้เอาชีวิตให้รอด ให้เจริญรุ่งเรือง ให้อยู่วรรณะสุขะพละ
ทำมาค้าขึ้นให้มาปัน